เจริญสุขเจริญพรสาธุชนคนโคราชบ้านเอง ก็ เป็นก้อนหินหลังวัดนะ
<chuckles>
เป็นเป็นก้อนหินที่สแกนดิเนเวียอืม
ค่ะ
เชิงเขาประเทศนอร์เวย์ซึ่งอยู่ติดวัดเป็นพื้นที่ของวัดเลย
อืม
หินก้อนนี้ก็เป็นกรรมสิทธิ์ของวัด นะ
โอ้ <chuckles>
ก็ พบกับอาตมาเช่นเคยในสถานีโลกสีขาวชาวโคราช ทางแอปพลิเคชัน Zoom หรือจะชมย้อนหลังทาง Facebook หรือทางช่อง YouTube สำหรับวันนี้ หน้าจอ Zoom ณตอนนี้ก็มี คนโคราชนะเป็นส่วนใหญ่ ผสมโรงด้วย ชาวฮ่องกง คนกรุงเทพมหานครยังขับรถอยู่
อืม
แล้วก็มี คุณครูจาก ราชบุรี <laughs> ก็ เอาละ <coughs> ก็เจอกันเป็นประจำนะ ครึ่งปีแล้วอืม ก็สบายๆ วันนี้อากาศก็โอเคหน่อยนะ ไม่ร้อนไม่หนาวเย็นๆอืม เอาเรื่องที่เราว่ากันมานะ ปาตุภาวสูตร ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเรื่องเกี่ยวกับ เหตุ นะ เหตุที่บังเกิดขึ้นได้ยาก ในโลก มีทั้งหมดหกประการ แต่มาทบทวนอีกทีหนึ่ง หนึ่งความปรากฏแห่งพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นได้ยาก หาได้ยากในโลก สอง บุคคลผู้แสดงธรรมที่พระตถาคตได้แสดงไว้ดีแล้วหาได้ยากในโลก สาม ผู้ที่เกิดในถิ่นอริยะหาได้ยากในโลก สี่ ความมีอินทรีย์ไม่บกพร่อง หาได้ยากในโลก ข้อห้า ความไม่เป็นคนโง่เขลาไม่เป็นคนเซอะ หาได้ยากในโลก และประการสุดท้ายข้อที่หก ความพอใจในกุศลธรรม หาได้ยากในโลก เราก็ว่ากันมาถึงข้อที่สามไปเมื่อคลิปที่แล้ว สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการขยายความ ความยากประการที่สี่ ที่ว่า ความมีอินทรีย์ไม่บกพร่องนั้นหาได้ยากในโลก อินทรีย์นะ ภาษาไทยกับภาษาธรรมนี่ก็ ก็ คนละความหมายเลยนะ อินทรีย์ในภาษาไทยก็เหมือนนกนกบินนกอินทรี มีนกอินทรีมีปุ๋ยอินทรีมีปลาอินทรีมีปูนอินทรีเออ สารพัดอินทรีย์แต่ คำว่าอินทรีย์ในภาษาธรรมเนี่ยในภาษาไทยเนี่ยแปลว่า ความแก่กล้า อืม ความแก่กล้าความชัดเจนบอกงี้ก็ได้ความแก่กล้าความเด่นชัดความชัดเจนอืม ถ้าอินทรีย์แก่กล้าก็จะ เอ่อขออภัย ความ อ่าความแก่กล้าความชัดเจน จะเรียกอย่างหนึ่งว่าพละก็ได้นะ พละ พละห้าอินทรีย์ห้า แล้วก็ถ้าพละนี่คือกำลังแก่กล้าจะกลายเป็นอินทรีย์อืม เพราะฉะนั้น คำว่าอินทรีย์ในที่นี้ มีหลายนัยยะมาก แล้วเรามาดูทีละนัยยะอืม เอานัยยะที่หนึ่ง อินทรีย์ไม่บกพร่องก็หมายถึงความชัดเจนเป็นคนที่มีความชัดเจนไม่บกพร่องความชัดเจนทางไหน จาก อินทรีย์คือตา นะ อินทรีย์คือตา อืม สามารถ มีการมองเห็นที่ชัดเจน เห็นรูปนะเมื่อเมื่ออินทรีย์คือจักษุคือตาเนี่ยจักขุนทรีย์อ่ะ ในภาษาธรรมเรียกว่าจักขุนทรีย์ก็คืออินทรีย์คือตา ไม่บกพร่อง คือเกิดมาแล้วมีสายตาที่มองเห็นได้แบบปกติ ไม่เป็นคนตาบอด อ่าทั้งตาบอดสีตาบอดมืดสนิทนะ แต่คือมีตาที่สมบูรณ์ อ่าอินทรีย์ที่สองคืออะไรเอ่ย โสตินทรีย์คือ มี การได้ยินที่ชัดเจน มีอะไรอีกน่าจะพูดรวบยอดไปเลยคือตาหูจมูกลิ้นกาย นะ รวมไปถึงใจด้วยนะมนินทรีย์คืออินทรีย์คือใจ นะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่ ไม่บกพร่อง เอ๊ะตาหูจมูกลิ้นกายนี่ยังยังพอเข้าใจอยู่เอ๊ะคนคนใจบกพร่องเป็นยังไง อินทรีย์ทางใจที่บกพร่องเป็นยังไงอันนี้ก็จะโยงไปหาอินทรีย์ข้ออื่นอีกต่อไป อินทรีย์นัยยะหนึ่งคือ อ่าเมื่อกี้นี่ที่ที่อาตมากล่าวคืออินทรีย์คืออายตนะอินทรีย์ภายนอกนะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย แต่ ใจเนี่ยอินทรีย์คือใจเนี่ยจะโยงเข้าไปหา อินทรีย์อีกห้าประการคือ สัทธินทรีย์คืออินทรีย์คือศรัทธา อินทรีย์คือศรัทธาอินทรีย์คือความเพียร อินทรีย์คือสติ อินทรีย์คือสมาธิและอินทรีย์คือปัญญา ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ที่พระพุทธองค์ตรัสว่าอินทรีย์ห้า ถ้าอินทรีย์ห้าบกพร่องนี่ก็
วิริยะสติ
จะโยงไปหา ความยากข้อข้อที่ห้าด้วยนะคือไม่เป็นคนโง่เขลา นะไม่เป็นคนเซอะเนี่ย คนคนเซอะคนเขลาเนี่ยคือเพราะว่าอินทรีย์บกพร่องนะบอกเพราะอินทรีย์บกพร่องจะนำมาซึ่ง ซึ่ง ข้อข้อถัดไปเนี่ยนะ ศรัทธาอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างอินทรีย์คือศรัทธา ถ้ามีศรัทธาที่มากเกินไป ในเรื่องใดก็ตาม นะ แบบไม่ต้องการเหตุผลคนที่มีศรัทธาจะไม่ถามหาเหตุผล นะ ก็เลยกลายเป็นว่าศรัทธาอย่างไม่มีเหตุผลก็จะกลายเป็นความงมงาย ถึงแม้นะ ถึงแม้สิ่งที่ศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะ อย่างเช่นเราเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มีความศรัทธาตรงนี้แต่เราไม่สามารถหาเหตุผลมาบอกตัวเองได้ว่ามันทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วยังไง นะ ก็ เชื่อเรื่อง อีกสารพัดเลย นะมีศรัทธาใน ในความเชื่อหรือในบุคคล ถ้าไม่มีเหตุผลมารองรับความเชื่อของตนนั้น ก็คือความงมงาย เพราะว่า ถ้ามีการตั้งคำถามเอาแค่เราถามตนเองก่อนว่า ถ้าทำไมถึงเชื่อเรื่องนี้เอาบอกตัวเองมาสิเราต้องตอบเหตุผลได้ แล้วเหตุผลนี้ต้องถูกต้องตามความเป็นจริงด้วย ถ้าเหตุผลนั้นสามารถถูกหักล้างได้แสดงว่าความเชื่อและศรัทธานั้น ไม่ถูกต้อง นั้นอินทรีย์ประการที่หนึ่งคืออินทรีย์คือศรัทธาเนี่ยต้อง ความเชื่อหรืออะไรต่างๆต้องมีความพอดี และมีเหตุมีผล ซึ่งจะนำมาซึ่งอินทรีย์ข้อที่สองคืออินทรีย์คือความเพียร เมื่อเชื่อในสิ่งใดแล้วเนี่ย นะ ถ้าเชื่อแบบ น้อยเกินไปอ่ะถ้ามากเกินไปนี่มันก็กลายเป็นว่าไม่มีเหตุผล ถ้า เอ่อถ้าเชื่อน้อยเกินไป ก็จะกลายเป็นศรัทธาความเชื่อที่คลอนแคลนงอนแง่น ความเพียรที่จะกระทำในสิ่งที่เชื่อนั้นก็จะ เบาบางลงไป กลายเป็นอะไรอ่ะเกลียดค้านนะ วิริยะไม่มีก็กลายเป็นคนเกลียดค้าน เหมือน อันนี้ก็เอาไปบูรณาการกับ เด็กๆได้นะ ธรรมะของพระพุทธองค์นี่จะใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกเลเวลเลย เมื่อ ความเพียรอ่อนแสดงว่าศรัทธาไม่มั่นคง เด็กๆบอกโตขึ้นผมจะไปเป็นหมอครับ ผมจะไปเป็นวิศวะ แต่ไม่มีความเพียร ในการที่จะเรียนหนังสืออ่ะแสดงว่าศรัทธานั้นไม่มั่นคงความเชื่อที่ว่าตนเองอยากจะเป็นเช่นนั้น ศรัทธากับฉันทะนี่จะมีความคล้ายคลึงกัน นะมีความเชื่อจึงมีความรักที่จะทำความเพียรก็จะปรากฏขึ้น นั้นอินทรีย์คือความเพียรเนี่ยก็จะเป็น เป็นประการที่สองที่สืบเนื่องมาจากศรัทธาที่ตนมี นะ มาดูอินทรีย์ตัวที่สามอินทรีย์คือสติ สติความระลึกได้กำหนดได้หมายรู้ นะ ว่าสิ่งที่ตนทำ คำที่ตนพูด หรือจะไปกำหนดสติจะเป็นตัวกำหนดรู้ ศรัทธา รู้ความเพียร นะว่า เหตุผลตนประมาณการประชุมชนบุคคลความเหมาะสม จะเป็นเช่นไรนะสติ นะอินทรีย์คือสตินี่เป็นตัวสำคัญมาก อินทรีย์ประการที่สี่ สมาธิ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิสมาธิคือความจดจ่อ จดจ่อซึ่งก็สืบเนื่องมาจาก สิ่งที่ตนศรัทธา ความเชื่อที่ตนศรัทธา ความเพียรในกิจนั้นๆที่ตนมีความเชื่อ สติปรับสมดุล สมาธิคือความจดจ่อ และจะนำมาซึ่งอินทรีย์ข้อสุดท้ายคือ ปัญญา ปัญญาที่จะ เป็นตัวตอกย้ำในความศรัทธา ที่มีเหตุมีผล หรือจะเรียงอย่างนี้ก็ได้นะถ้าท่านใดมีกระดาษหรือจดไว้อยู่ อ่าอินทรีย์ห้าเนี่ยห้าข้อเนี่ยดูนิ้วอาตมานี่ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ให้โยงหาจาก ศรัทธาโยงมาหาปัญญา นะศรัทธาเส้นโค้งโยงมาหาปัญญา วิริยะโยงมาหาสมาธิ ส่วนสตินั้นอยู่ตรงกลาง ศรัทธากับปัญญาจะเป็นตัว วัดความสมดุลกันโดยมีสติเป็นตัวกลาง สติจะเป็นตัวปรับว่าอินทรีย์คือศรัทธากับอินทรีย์คือปัญญาต้องสมดุลกัน ศรัทธามากเกินไปปัญญาจะน้อยปัญญามากเกินไปก็ไม่ศรัทธาอะไรเลย อืม นั้นตัวสติจะเป็นตัวกลางที่คอยปรับ ปรับให้ศรัทธาและปัญญานั้นสมดุลกัน มาดูอีก โยงวิริยะเข้ามาหาสมาธินะ โยงวิริยะกับสมาธิให้ให้มาเชื่อมกัน โดยมีสติอยู่ตรงกลาง ถ้า มี ขยันเกินไป <laughs> วิริยะนี่นะ ขยัน ขยันเกินไปกลายเป็นว่า เอ่อ ไม่จดจ่อสักเรื่องเลยเรียกว่าจับปลาหลายมือจะเอาไม่รู้กี่เรื่องนะมีความขยันมากเกินไป อ่ามีความเพียรเกินไป หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือมีจิตสาธารณะมากเกินไปมีเมตตามากเกินไปจะโยงเข้าไปหากันเลย สุดท้ายก็ ขวนขวาย นะ กระตือรือร้น สารพัดไปหมดเลยสุดท้ายก็ตัวเองเป็นทุกข์ <laughs> เป็นทุกข์เพราะว่า ไม่ balance กับสมาธิ นะความเพียรกับสมาธิเนี่ยต้อง ต้องสมดุลกันโดยมีสติอยู่ตรงกลางจะเป็นตัวปรับสมดุล อืม ก็สังเกตดูคนประเภทนี้จะมีเยอะนะขยันมากอืม ขยันขยันขยันแล้วก็สุดท้ายตัวเองเป็นทุกข์อ่ะ <laughs> เป็นทุกข์นะ นี่จะโยงไปหาคนที่ย้ำคิดย้ำทำเลยนะอันนี้ความความเป็นผู้มีอินทรีย์ไม่บกพร่องเนี่ยที่อาตมาโยงไปบอกว่าเนี่ยอ่ามนินทรีย์เนี่ยคืออินทรีย์ทางใจที่จะโยงมาหา จิตที่จะสมดุลก็ต้องมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ที่พอเหมาะพอดี นะ นั้นสติจะเป็นตัวปรับ วิริยะคือความเพียรเนี่ยความ active เนี่ยต้องมีความพอดีโดยมีสมาธิ เป็นตัวถ่วงดุลคือสมาธิต้องโฟกัสจดจ่อ เป็นเรื่องๆเป็นอย่างๆไป อ่าเวลานี้คือเวลาทำงานเวลานี้คือเวลาอยู่ครอบครัว เวลานี้คือเวลาอยู่กับเพื่อนอ่ะ เวลาไหนเป็นเวลาอะไรเพราะนั้น อ่าจะมีความเพียรก็ต้องใช้สมาธิจดจ่อ เป็นเรื่องๆเป็นอย่างๆไป ก็จะโยงไปหาหมวดธรรมอื่นอีกคือรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลรู้ประชุมชนนะ โดยอาศัยสติเป็นตัวปรับ เพราะว่าปัญหามักเกิดขึ้นถ้าเอาเรื่องอื่นมาปนกับเรื่องอื่น นะคือมีความเพียรมาก นะ สุดท้ายจะกลายเป็นความฟุ้งซ่าน เป็นความฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านมากๆเข้าก็สติแตกสติแตกกระทบกระทั่งเกิดการผิดพลาดในการตัดสินใจ หรืออะไรต่างๆจะตามมา เพราะความที่ว่าจดจ่อเป็นเรื่องๆได้ไม่ถูกที่ นั้นสติต้องเป็นตัวปรับ นั้นอินทรีย์ ความเป็นผู้มีอินทรีย์ไม่บกพร่อง ในเบื้องต้นก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ นะ แล้วก็โยงมาหาอินทรีย์อีกห้าประการคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา นั้นการที่จะมีอินทรีย์ที่บริบูรณ์ ตามที่ว่านี้เป็นสิ่งที่ ยากนะเป็นเหตุที่ยากในโลก แล้วถามว่าในโลกนี้มีใครล่ะอินทรีย์ไม่บกพร่อง มีใครไหมอินทรีย์ไม่บกพร่องบกพร่องกันทุกคน นะ โอ้ขนาดพระอรหันต์เนี่ย ก็ใช่ว่าอินทรีย์ท่านจะบริบูรณ์อืม นะผู้ที่มีอินทรีย์บริบูรณ์เต็มเปี่ยมก็มีเพียงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น นะ นั่นก็เหตุประการนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากมาก พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงเป็นผู้มีความบริบูรณ์เต็มเปี่ยม เพราะการที่พระองค์สั่งสมเหตุปัจจัยมาจากอดีตอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ อินทรีย์ของพระองค์อินทรีย์คือตาอื้อหือเฉียบ คม มองไกลเป็นโยชน์ ตานอกนะส่วนตาในพระองค์ก็เห็นแจ้งจักรวาล อินทรีย์คือหูโอ้โหพระองค์ก็ได้ยินเสียงใกล้เสียงไกลเสียงมนุษย์เสียงทิพย์ นะ ตาหูจมูกลิ้นกายของพระองค์บริบูรณ์มาก กายของพระองค์ก็เป็นกายลักษณะมหาบุรุษ นะก็ ทั้งทุกสัดส่วนอวัยวะสามสิบสองประการบริบูรณ์ นะ ใจของพระองค์ก็เต็มเปี่ยมด้วยกุศลคุณความดี มีอินทรีย์มีพละที่บริบูรณ์เต็มเปี่ยม แต่สำหรับ กัลยาณปุถุชนทั่วไปชื่อว่าเป็นผู้มีอินทรีย์ที่ยังไม่บริบูรณ์ แต่ก็ต้องมา อาศัย นะมาอาศัยเหตุ ที่เกิดขึ้นได้ยากสามประการแรกนะ สามประการแรกคืออะไรความบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้พระองค์ปรินิพพานไปแล้วก็ยังมีพระสงฆ์สาวกที่คอยแสดงธรรมวินัยที่พระองค์ได้ตรัสไว้ และก็มีเหตุปัจจัยที่เราได้เกิดในถิ่นอริยะ เพื่อที่จะมา ปรับอินทรีย์ของตนให้ไม่บกพร่อง เพราะมนุษย์ ธรรมดาทั่วไปชื่อว่ามีอินทรีย์บกพร่องนะแต่เพราะอาศัยเหตุสามประการก่อนหน้านั้น ที่ยาก นะนั้นเราจึงจะมาปรับข้อที่สี่ให้มัน ยากน้อยลง นะคือทำอินทรีย์ของตนให้บริบูรณ์ แล้วถ้าเกิดมาแล้วไม่บริบูรณ์ล่ะอ่ะอย่างเช่นเกิดมาชาตินี้เนี่ยนิ้วไม่เท่ากัน <laughs> นี่อินทรีย์เราบกพร่องแล้วนะ เอ้าทำยังไงอ่ะจะได้กายมหาบุรุษ อย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ต้องไปฟังพระสัทธรรมก็ต้องเกิดในถิ่นที่มีพระสัทธรรมคำสอนแพร่หลายคือถิ่นอริยะ แสวงหาผู้แสดงธรรม ที่สืบทอดมาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อ๋ออยากจะมีอินทรีย์ไม่บกพร่องต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอาทำอย่างไรอ้าวทานศีลภาวนาเอาง่ายๆเลยกำปั้นทุบดิน <laughs> ทานศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุสิบ ละอกุศลกรรมบทสิบเจริญกุศลกรรมบทสิบ ศึกษาทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดให้รู้แจ้งในพระอริยสัจสี่ เยอะเหลือเกินลึกซึ้งซับซ้อนนะเอาง่ายๆกัน ละชั่วทำดีทำใจให้ใส <laughs> เอาแค่นี้เอาทำแค่นี้จะเป็นวิธีการที่จะปรับอินทรีย์ของเราให้บริบูรณ์ให้ไม่บกพร่องถึงแม้ในปัจจุบัน อินทรีย์ที่ติดมาแต่กำเนิด จะไม่บกพร่อง อาจะจะไม่ จะมีความบกพร่องจะมีความไม่บริบูรณ์ อาศัยความรู้ที่ได้ นะเพราะเกิดในถิ่นอริยะ เพื่อที่จะทำอินทรีย์ให้บริบูรณ์ขึ้น หรือ สั่งสมคุณความดีเหตุปัจจัยไปเมื่อเสวยอัตภาพใหม่ จะได้เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาก็ตามที ก็ขอให้ได้มีอินทรีย์ที่บริบูรณ์เพราะเหตุที่ทำในปัจจุบันนี้ นะ นั้นความยากประการนี้ นะ จะจะไม่เกิดขึ้น อ่าต้องบอกว่า อ่าเหตุที่ยากข้อที่สี่เนี่ยจะกลายเป็นเหตุที่ง่ายนะ ก็เพราะอาศัยเหตุสามประการ ก่อนหน้า นั้นการที่พระองค์ตรัสเรียงตามลำดับเนี่ยเพราะว่าแต่ละข้อมีความเชื่อมโยงเนื่องถึงกัน นั้นถ้า ความยากประการแรกเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นนะ ข้อสองก็ไม่มีทางเกิด ก็เมื่อพระองค์ไม่มาตรัสรู้ธรรมแล้วใครจะมาแสดงธรรม ใช่ไหมเอ่ยไม่มีแล้วถิ่นอริยะจะมีจากที่ไหนเพราะไม่มีอริยะในโลกนะ แล้วเมื่อไม่มีอริยะอริยะภูมิ แล้วบุคคลผู้เกิดมาจะรู้ได้อย่างไรว่าอินทรีย์บกพร่องอินทรีย์บริบูรณ์ ทำทำอย่างไรคืออะไรนะ นั้นเหตุประการที่สี่นี้ก็เชื่อมโยงมานั่นเอง อืม ก็ ถ้าจะว่า ในในรายละเอียดอินทรีย์จะมีอีกนะ อินทรีย์นะ อ่า อินทรีย์ยี่สิบสอง ในพระอภิธรรมปิฎกนะถ้า ท่านใด พอจะจำได้เวลาเราไปบำเพ็ญกุศลผู้วายชนเนี่ยพระท่านจะสวด ภาวีสตินทริยังจักขุนทริยังโสตินทริยัง คานินทิยังชิวหินทิยังกายินทิยังมะนินทิยังนะ ก็คือตาอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วมีอะไรอีก อิทธินทริยังปุริสินทิยังหมายถึง อินทรีย์คือบุรุษอินทรีย์คือสตรี อ่านี่นี่อธิอาตมา บอกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจพอเชื่อมโยงมาที่ใจปุ๊บจะมีในใจจะมีอินทรีย์คือบุรุษอินทรีย์คือสตรี ปัจจุบันก็จะมี การรณรงค์และ โลกเปิดกว้างมากขึ้นว่ามีความเท่าเทียมทางเพศยอมรับในเพศสภาพ บุคคลที่ได้อัตภาพเป็นชายนะ แต่ใจเป็นหญิง บุคคลที่ได้อัตภาพเป็นหญิงแต่ใจเป็นชาย ในทางวิทยาศาสตร์ก็ จะว่ากันเรื่องฮอร์โมนอย่างนั้นอย่างนี้ไปแต่ในทางพุทธศาสตร์ที่ ว่ากันมา สองพันหกร้อย กว่าปีเนี่ยเพราะในจิตนั้นมีอินทรีย์คือหญิงอินทรีย์คือชาย ในทุกคนจะมีอินทรีย์ตรงนี้อยู่แต่ความสมดุลของอินทรีย์นี่แหละนะ ความสมดุลของอินทรีย์ ถ้า อินทรีย์ไม่สมดุลนะคือ อินทรีย์ผู้หญิงเยอะเกินไป ก็อัตภาพความเป็นชายนี้ก็ไร้ความหมายนะ หรืออาจจะขึ้นขึ้นลงลงบางทีวันนี้อินทรีย์ผู้หญิงเยอะวันนี้อินทรีย์ผู้ชายเยอะ <laughs> มันจะขึ้นขึ้นลงลงตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วอะไรจะเป็นตัวปรับ ตัวปรับอินทรีย์ก็คือตัวสตินั่นเอง สติกำหนดรู้ว่าอืมรู้ความเหมาะสมหรือบางคนบางท่านเนี่ย มีมีอินทรีย์ที่ขึ้นขึ้นลงลงก็จริงนะแต่สามารถวางตัวได้ นะถ้าเป็นการเป็นงานก็เป็นสุภาพบุรุษที่ อือหือ สง่างามนะ แต่เมื่ออยู่ใน ความเป็นส่วนตัวก็ก็เอาเต็มที่เลย <laughs> ก็ก็จะเป็นสุภาพสตรีได้อ่ะแต่ก็สามารถปรับสมดุลอินทรีย์ได้ตามความเหมาะสมคือตามกาลเทศะ อืม แต่สำหรับบางคนก็ไม่อยากจะไปปรับอย่างนั้นเพราะสติไม่พอ ก็อยากจะเป็นหญิงเต็มตัวหรืออยากจะเป็นชายเต็มตัว นะ ก็จะมีอินทรีย์คือหญิงอินทรีย์คือชาย นะมีอะไรอีก อ่า ชีวิตตินทริยังมะอ่า จะมีอินทรีย์ของพระอริยบุคคลอีกนะนะ อาตมาศัพท์บาลีนี่จะซับซ้อนหน่อยก็คือจะมีอินทรีย์ของพระโสดาบัน อินทรีย์ของพระสกทาคาอินทรีย์ของพระอนาคาอินทรีย์ของพระอรหันต์ นะ ก็จะมีอยู่ในตัวของเราทุกคนเลยของของสรรพสัตว์ทั้งหมดจะมีอินทรีย์ อ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสองประการแต่อินทรีย์ตัวไหนจะแก่กล้าอยู่ที่ว่าการสะสมนั่นเอง เริ่มมาตั้งแต่จากขุนทริยัง คืออินทรีย์คือตาสะสมอะไรมั่ง ถ้าได้เกิดในถิ่นอริยะก็จะมีทัศนานุตริยะคือ อินทรีย์คือตาจะได้สั่งสมอันยอดเยี่ยมคือได้เห็นพระพุทธเห็นพระธรรมเห็นพระสงฆ์อินทรีย์คือหู จะได้จะได้ฟังอันยอดเยี่ยมคือฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ อินทรีย์คือวาจาจะได้กล่าวสรรเสริญพระรัตนตรัย แล้วอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละจะสะสมเข้ามาในใจ แล้วเกิด ศรัทธาอินทรีย์คือศรัทธาสติ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาและจะค่อยๆละชั่วทำดีทำใจใส จนอินทรีย์ความเป็นพระโสดาบันค่อยๆแก่ขึ้นอินทรีย์ความเป็นพระอนาคาค่อยๆแก่ขึ้น อินทรีย์ความเป็นพระอนาคาอินทรีย์ความเป็นพระอรหันต์ แก่ขึ้น เมื่ออินทรีย์ที่ละเอียดลึกซึ้งตรงนี้แก่กล้าขึ้นเรื่อยๆความสุขจะยิ่งมากขึ้น นะมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นมากขึ้นนะ ตัว ธรรมห้าประการคืออินทรีย์ห้าก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น นะ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยถ้าสั่งสมอินทรีย์ให้แก่กล้าบริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็จะนำมาซึ่ง กายมหาบุรุษ ถ้าปรารภอยากจะได้อินทรีย์ที่บริบูรณ์ ดุจดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นั่นแหละ พออินทรีย์เหล่านี้ ติด อยู่ในจิตณภายใน ถ้ายังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์เวียนว่ายตายเกิดต่อไปอินทรีย์ ที่สั่งสมไว้ในใจจะ ขยายเป็นกายมนุษย์ จะมีรูปลักษณะ ตาหูจมูกลิ้นกาย ที่บริบูรณ์ ยอดเยี่ยมอุดม สมส่วน โดยสูงสุดคือกายมหาบุรุษนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้น ความยากประการที่สี่นี้ความเป็นผู้มีอินทรีย์ไม่บกพร่องหาได้ยากในโลกเพราะมีเหตุปัจจัยที่ ละเอียดอ่อน โดยนัยยะหนึ่งที่อาตมา เล่าให้โยมฟังนั่นเอง เลยมาหนึ่งนาที <laughs> ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านขอความรื่นเริงบันเทิงจิต สมความปรารถนาดังใจคิด ขอให้มีอินทรีย์ทั้งยี่สิบสองประการ สมบูรณ์บริบูรณ์เต็มเปี่ยมชัดเจน ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ส่งผลให้ได้ อินทรีย์ภายนอกคือตาหูจมูกลิ้นกายที่สมบูรณ์บริบูรณ์ดุจดังกายมหาบุรุษ ให้ได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ โดยพลันทุกท่านเทอญเจริญพร
สาธุกราบนมัสการเรียนถามหน่อยค่ะ
สาธุ ค่ะ
ข้างหลังมีน้ำตกไหมคะ
ถ้าช่วงถ้าช่วงหิมะเยอะๆ มันก็จะละลายแล้วจะจะมีกระแสน้ำไหลเรื่อยๆแต่ช่วงนี้จะแห้งๆหน่อยเพราะว่า ไม่มีหิมะไม่มีน้ำแข็ง
เจ้าค่ะ
จะมีเหมือนเหมือนลำธารไหลไหลอยู่ข้างล่างหิน นะแต่ไม่ได้ไหลทั้งปีไหลเฉพาะช่วงที่มีหิมะ เพราะหิมะจะละลายแล้วก็น้ำไหลตลอดจะมีเสียงน้ำไหลตลอดช่วงช่วงหน้าหนาว แต่ช่วงหน้าหนาวก็ จะไม่มีอารมณ์ออกมานั่งฟังเสียงน้ำไหลเพราะมันหนาว <laughs> เอาสาธุ
ค่ะเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะโยมมีความเข้าใจรู้แจ้งมาก มากขึ้นกว่าเดิม ในทุกๆวันหลังจากที่ได้ฟังพระธรรมจากพระอาจารย์เจ้าค่ะวันนี้เข้าใจว่าการที่เราจะได้อินทรีย์แก่กล้าขึ้นก็ด้วยการที่เราต้องตาก็ต้องดูหูฟังตาหูจมูกลิ้นกายนะคะเราก็ต้องสัมผัสสิ่งที่เป็นกุศลกรรมกุศลธรรมค่ะพระอาจารย์ได้แยกแยะให้เห็นว่าทัศนานุตตริยะคืออนุตนุตินุส ทัศนานุตตริยะนะคะก็คือการเห็นที่เป็นเลิศใช่ไหมคะแล้วก็อื่นๆในกลุ่มเดียวกันนี้ก็จะทำให้เราได้ ความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของอินทรีย์เพิ่มขึ้นและเมื่อเราได้ความบริสุทธิ์มากขึ้นความเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นใน ใจของเราทุกๆท่านที่ได้ปฏิบัติดังนั้นถูกต้องไหมคะพระอาจารย์
อ่ะถูกต้องจ้ะ
เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะโยมอาจจะพูดภาษาบาลีไม่ชัดเจนเรื่องของการเห็นการได้ฟังที่พระอาจารย์ได้ขยายความค่ะสรุปว่าเราชาวสถานีโลกสีขาวชาวโคราชค่ะก็ได้เห็นพระอาจารย์ก็เป็นมงคลเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งกุศลนะคะได้ฟังพระสัทธรรมจากพระอาจารย์นะคะและได้บำรุงพระอาจารย์แล้วก็อีกสามประการโยมจำไม่ได้แล้วค่ะแต่เท่าที่ได้เข้าใจนี้ก็หมายความว่าเราทุกๆท่านได้พัฒนาชีวิตพัฒนาอินทรีย์ของตนเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในโอกาสที่พระอาจารย์ได้เมตตาค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะเรียนเชิญทุกท่านค่ะได้กราบขอบพระคุณพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ
สุขสงบสว่างไสวสมความปรารถนาดังใจทุกประการเทอญ